วันนี้มาสัมภาษณ์พิเศษ เป็นยังไงบ้างคะชีวิตตอนนี้ของบีม
เย้ โอเคครับชีวิตตอนนี้ของบีมก็เหนื่อยหาตังค์เนี่ยนะครับก็ทำธุรกิจหลายอย่างครับแล้วก็ล่าสุดก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เปิดกิจการบีมก็จะมีร้าน wrap รถยนต์ด้วยหลายคนไม่รู้ชื่อว่า Wrap Premium เมืองทองธานีนะครับอยู่บน Beehive ชั้น 2 ตรงฝั่งลานจอดรถเมืองทองธานีแล้วก็จะมีอู่รถยนต์ครับชื่อว่า ANP Performance จะทำ modify รถ Audi อย่างเดียวนะครับเป็น specialist ก็คือทำแต่รถ Audi ครับแล้วก็รถยุโรปบางยี่ห้อเท่านั้นนะครับแล้วก็ยังมีกิจการที่บ้านครับก็ขายอะไหล่รถยนต์อย่างที่ทราบอยู่แล้วทำส่งประกันภัยขายส่งแล้วก็ ขายทั่วประเทศไทยอย่างนี้เป็นต้นครับ
ก็ช่วยดูแลหมดเลย
ช่วยดูแลหมดเลย
โอ้ยแค่นี้ก็ยุ่ง นะ
อยากได้งานแสดงอีกเยอะๆครับยุคมันเริ่มเปลี่ยนนะฮะเดี๋ยวนี้การแสดงของเราเราก็เหมือนปรับเปลี่ยน บทบาทมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วซีรีส์เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นวายมากขึ้นอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เปิดใจรับลองดูอะไรอย่างนี้ครับ
เห็นว่าไปเล่นซีรีส์วายก็ feedback ดี
ครับ feedback ดีแต่ว่าเราเป็นวายไปเล่นบอสเนาะก็ไม่ได้แบบเข้าคู่วายอะไรอย่างนี้แต่ว่าด้วย character และด้วยฐานแฟนที่มีอยู่ทั่วโลกอย่างเงี้ยเราก็ได้แฟนคลับมาจากต่างประเทศเยอะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นบราซิลอุรุกวัยชิลี ไอรานหรืออิหร่านนะฮะหรือว่าจะเป็นอิสราเอล ไต้หวันอินโดอินเดียคือทำให้รู้ว่าซีรีส์วายที่ผมเล่นไป Jack and Joker เนี่ยมันไปทั่วโลกจริงๆครับก็รู้สึกดีมากๆที่มีแฟนคลับต่างประเทศด้วย
เห็นว่าไปโปรโมทหนัง Netflix ด้วย
ใช่ครับบีมไปเล่นของ Netflix ก็คือภาพยนตร์ที่เรื่อง Love 2 หรือว่าที่รักบีมได้ไปเปิดตัวที่บราติสลาวานะครับประเทศสโลวาเกียหรือสโลวักก็เขาให้การตอบรับนักแสดงไทยดีมากๆนะครับแล้วก็ทั้งผู้จัดไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนที่นั่นก็มาสัมภาษณ์เราก็มีบีมด้วยและน้องเบลล่าบุญแสงด้วยน้องเบลล่าอีกท่านหนึ่งที่ไปเล่นเรื่องนี้ด้วยกันครับเป็นนักแสดงไทย2คน
ก็เดี๋ยวนี้ก็แบบเล่นหลากหลายอยู่เนาะ
เล่นหลากหลายเพราะว่าเดี๋ยวนี้3579อะไรอย่างนี้มันก็ไม่มีงานเนี่ยครับ <laughs> เราก็ต้องกระจายไปที่อื่นแล้วก็ยังดีที่ได้โอกาสนะฮะปีหน้าก็ยังว่างอยู่นะครับผู้จัดทั้งหลายอย่าลืมบีมนะครับ
ก็คือก็อยากเล่นบทแบบไหนคะ
บีมเล่นได้ทุกบทเลยจริงๆแต่อยาก challenge เนี่ยก็อยากไปวายนะครับก็อยากลองดูว่ามันเป็นยังไงเพราะว่ามันก็ต้องเปิดใจให้กับอะไรใหม่ๆแล้วก็บทบาทของบีมส่วนใหญ่บีมเล่นร้ายมาโดยตลอดเนาะบางทีเล่นดีไปไปตบท้ายร้ายปลายหรือร้ายมาตลอดตบท้ายดีก็มี ก็เลยบอกว่าเราหลากหลายเราเล่นได้หลายแบบ
อยากเล่น love scene กับผู้ชายหนุ่มเหรอคะ
<laughs> เริ่มซีรีส์ชายหนุ่มจริงๆแล้วผมอ่ะได้ไปถามน้องๆนะครับที่เล่นซีรีส์วายทำให้รู้ว่ามันคือ mindset แล้วก็การเข้าคู่เวิร์กช็อป การที่เราเวิร์กช็อปเราเป็นบทนั้นๆน่ะอย่างที่หม่อมน้อยเคยสอนบีมไว้เราเป็นนักแสดงเราเป็นแค่สื่อหรือว่าเป็นสื่อกลางเราไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดนู่นนี่นั่นอะไรเฮ้ยเดินตัดกล้องได้ไงวะ <laughs> แล้วเราต้องไม่มีแบบสื่อคิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบบีมมองว่ามันเป็นศาสตร์ที่มันแบบถ้าเราเรียนรู้หรือว่าถ้าเราแบบได้เวิร์กช็อปเนี่ยเราเล่นได้อย่างแน่นอนครับพี่บุ๋ม
อืมก็แบบว่า ก็แบบรองานใหม่ๆเข้ามาเนาะ
แล้วงานใหม่ๆครับก็ตอนนี้ก็มีซีรีส์มี Bangkok Gangster ที่แบบถ่ายไปแต่ยังไม่เรียบร้อยแล้วก็มี Jack and Joker เนี่ยแหละYou Steal My Heart ที่แบบดังไปทั่วโลกแล้วก็มีฐานแฟนคลับทั่วโลกครับซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกดีมากๆกับเรื่องนี้ครับ
มีโปรเจกต์จะทำอะไรเพิ่มเปล่าคะ
นะ โอเค3 2ครับ
มีโปรเจกต์อะไรจะทำอะไรเพิ่มไหมคะ
โปรเจกต์ทำอะไรเพิ่มก็อยากจะเปิดร้านแบบอีกรูปแบบหนึ่งเพิ่มมีเพื่อนเป็นแบบมิชลินเชฟอย่างเงี้ยฮะอยากจะเปิดแบบ อีกธุรกิจหนึ่งที่เป็นแบบกึ่งฟาสต์ฟู้ดแต่ว่ามีคุณค่าทางอาหารอะไรอย่างเงี้ยฮะก็กำลังคิดอยู่ครับทุกอย่างก็อยู่ที่เงินทุนด้วยครับ
เป็นไงคะแต่งงานมา9 ปีแล้ว
ครับแต่งงานมา9 ปีก็เหงาเหงากันนะฮะทั้งคู่ก็ยังไม่มีลูกแต่ว่าก็ด้วยงานด้วยเศรษฐกิจด้วยหลายๆอย่างครับเราก็พยายามแบบทำให้มันดีที่สุดในทุกวันในทุกปีครับ
คุณภรรยามาช่วยดูธุรกิจอะไรด้วยเปล่าคะ
ชาชาดูบัญชีให้ครับเขาก็ช่วยดูภาพรวมอะไรเงี้ยมีอะไรเขาก็ติบีมติงบีมอย่างเงี้ยฮะเราก็เข้ากรอบเข้ารูปแล้วก็อยากทำให้มันทุกอย่างที่เราทำมันมีผลกำไรหรือว่าไปได้ด้วยดีคือก็ต้องบอกเราทำเป็นธุรกิจนะครับมันก็ทำอะไรที่ long term ระยะยาวก็พยายามใจเย็นกับมัน
เป็นไงคะชีวิตคู่กับน้องชาชาเป็นไงบ้าง
ชีวิตคู่ดีครับต้องถามแต่ไม่รู้ว่าเขาจะมองว่าดีหรือเปล่าแต่ผมว่าผม happy ดีในทุกวันที่กลับมาบ้านเจอเขาทุกวันทุกอย่างมันยัง happy มากๆครับ
มีหลักการใช้ชีวิตคู่ยังไงคะ
หลักการใช้ชีวิตคู่เหรอครับผมว่าต้องฟังเยอะๆครับแล้วก็ อย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งอย่างเงี้ยครับคู่ทุกคู่ผมว่ามันทะเลาะกันหมดแหละมันก็ต้องมีแบบความเห็นไม่ตรงกันเนาะ แต่บีมว่าถ้าเราปรับตรงกลางกันแล้วก็หาเหตุหาผลกันมันก็จะดีที่สุดไม่ได้ใช้อารมณ์นำครับ
ใจเย็นลงมากไหมคะ
บีมใจเย็นลงมากนะผมว่าพี่ๆก็น่าจะเห็น character บีมแบบเปลี่ยนไปเยอะอะบีมแบบ ผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็แบบด้วยชาชาเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนอะไรหลายอย่างในชีวิตบีมทำให้บีมนิ่งขึ้นด้วยครับ ครับพี่ด้วยอารมณ์ด้วยอะไร
เขาก็ แบบว่าทำให้เราแบบคิดอะไรได้
ได้เยอะขึ้นแล้วมีเหตุและผลแล้วก็ทำอะไรไม่อยากไม่แบบเขาเรียกว่าสนุกได้แต่อย่าเดือดร้อนคนอื่นอย่างนี้เป็นต้นเพราะแต่ก่อนผมทำอะไรไม่ค่อยคิดนะฮะมันๆเนี่ย
แต่ก่อนโอ้ใจเฮลเฮลมากนะแบบว่าทำอะไรแบบว่าซิ่งซิ่ง
เฮลเฮลมันๆครับซิ่งซิ่ง
เดี๋ยวนี้ก็คือน้อยลง
ก็เป็น character ซิ่งนี้แหละแต่ว่าน้อยลงเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ บีมคิดว่าในวัย 41 บีมอ่ะบีมก็อยากจะแบบทำอะไรให้กับสังคมหรือว่ามีอะไรช่วยเหลือสังคมให้ได้มากที่สุดหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยครับบีมมองว่าอยากทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากกว่าครับ
เห็นว่าไปช่วยกิจกรรมสังคมช่วยน้ำท่วมช่วยอะไร
ใช่ไปน้ำท่วมที่หนองคายแล้วก็ไปช่วยกันมาก็ ดีใจครับที่แฟนคลับหนองคายแล้วก็ชาวหนองคายก็เรียกว่า มีฐานแฟนมากขึ้นนะครับแล้วบีมก็ไปช่วยหลากหลายครับไม่ว่าจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด เกี่ยวกับเรื่องของคลินิกก้าวใหม่ที่ทาง สาธารณสุขเนี่ยจังหวัดแล้วก็ทุกพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยเขามีคลินิกก้าวใหม่ให้ประชาชนไปเลิกยาเสพติดฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายและไม่เสียประวัติด้วยอันนี้บีมช่วย PR เลยละกันเพราะว่าคลินิกก้าวใหม่ต้องการให้สังคมไทยและประชาชนคนไทยที่เคยหลงผิดเนี่ยอยากกลับมาอยู่ในสังคมมีอาชีพแล้วก็หลีกเลี่ยงกับยาเสพติดอะไรพวกนี้นะครับสามารถเดินเข้าไปเดินคลินิกก้าวใหม่ครับไปดูใน แอปฟ้าหรือ Facebook อะไรเงี้ยคลินิกก้าวใหม่มีทุกที่ทั่วประเทศไทยครับ
ชีวิตทุกวันนี้เนี่ย คิดว่าสมบูรณ์มีความสุขไหมคะ
ชีวิต ยังไม่เต็มร้อยถ้ารวมๆเราก็เทียบชีวิตเรากับคนอื่นไม่ได้เนาะแต่ในสิ่งส่วนที่เราเป็นเราก็พอใจแต่ก็อยากให้มันดีกว่านี้ไปเรื่อยๆครับแต่ว่า
ขาดอะไร
บางทีก็รู้สึกมันยังไม่พออ่ะก็พยายามหาอะไรใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มหาธุรกิจอะไรให้มันแบบเรา busy แล้วเราก็มีหลายๆกระเป๋าตังค์มีรายได้ให้มันมากกว่าเดิมอย่างเนี้ยครับ
ยังขาดอะไรที่ว่าตอนนี้
ขาดอะไรเหรอวิมว่าอาจจะ ชีวิตไม่ได้ขาดอะไรครับแต่เราไม่รู้จักพอมากกว่า ผมว่านะฮะ ความคำว่าพอมันก็แต่ละคนไม่เท่ากันด้วยอ่ะ บีมตอนนี้ก็ยังเป็นคนที่ยังไม่สำเร็จนะฮะหลายคนมองว่าบีมสำเร็จแล้วในหลากหลายอย่างงานหรือการทำงานบีมมองว่าตัวบีมเองวันรุ่งขึ้นมันก็เป็นวันใหม่อ่ะความสำเร็จมันก็คือมันอยู่ข้างหลังเสมอบีมคิดว่าความสำเร็จที่สุดมันไม่มีอยู่ที่ความพอใจของเราว่าเราพอที่เท่าไหร่มากกว่าครับแต่ว่าทุกวันนี้ตื่นมาทุกวันก็อยากพยายามทำทุกอย่างให้มันสำเร็จไปในทุกวันครับ
กระฉับกระเฉงคึกคัก
ไม่ทำก็เสียงคึกคัก ครับบางทีก็หมดกำลังใจบ้างอะไรเงี้ยแต่วิมก็พยายามทำให้มันดีขึ้นในทุกวันครับ
มีช่วงสุขภาพไม่ดีมีไหมคะ
ช่วงสุขภาพไม่ดีมีตั้งปีนี้เป็นสุขภาพแย่มากเลยครับตั้งแต่ต้นปีบีมมีปัญหาเรื่องหลังเพราะบีมขี่มอเตอร์ไซค์ล้มบ่อยทำให้หลังบีมมีปัญหาแล้วก็บีมมีปัญหาแบบภาวะซึมเศร้าบีมก็ต้องไปปรึกษาหมอแล้วก็ทานยานะครับก็ปรึกษามา3ท่านแล้วอาจารย์ก็พยายามให้บีมแบบสุขภาพจิตดีขึ้นหรือว่ารู้เท่าทันความคิดตัวเองถ้าเราหมองเราเศร้าแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงให้กลับมาอะไรเงี้ยครับขนาดคน hyper อย่างบีมยังเป็นซึมเศร้าได้เลย โลกใบนี้มันเครียดครับมันก็ต้องแบบหาวิธีดีลกับมัน
แต่ก็ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นครับดีขึ้น
กินยาอยู่ไหมคะตอนนี้
ทานยาอยู่ครับตอนนี้ทุกวันนี้ก็ทานยาอยู่ ครับ
ยังไม่มีกำหนดว่าจะต้องหยุดเมื่อไหร่
ยังไม่มีกำหนดครับคุณหมอบอกว่าถ้าเรายังทุกข์ใจอยู่ทุกวันนี้ก็ยังมีพบแพทย์อยู่ทุกเดือนครับใช่ก็เป็นโรคที่อยากจะบอกทุกคนว่าเรื่องของโรคซึมเศร้าหรือว่าปัญหาซึมเศร้าภาวะซึมเศร้าไม่ควรทิ้งเลยนะครับแล้วก็คนที่ถ้าไม่มีความรู้จริงๆเนี่ยไม่ควรจะให้คำปรึกษาเขาหรือมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยในชีวิตเพราะมันทำให้คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเขาสามารถดิ่งดาวและแย่ไปกว่าเดิมได้ครับฉะนั้นคุยกับคนเป็นซึมเศร้าต้องระวังเรื่องคำพูดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้บีมได้เข้าใจคนเป็นโรคนี้ด้วยเช่นกันเพราะบีมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาเป็น
เออยัง
ครับ
ไม่น่าเป็นเลย
ครับ
แต่ว่าทุกวันนี้ก็พยายามใช้ชีวิตให้มีความสุขทำงานทำอะไรต่างๆ
ใช่ครับทำงานทำอะไรให้มันมีความสุขแล้วก็ให้ทุกวันมันให้มันสำเร็จในทุกวันครับวันไหนไม่สำเร็จก็กลับมา มีที่ปรึกษาที่ดีคือชาชาเหมือนเป็นเพื่อนเป็นภรรยาเป็นทุกอย่างอย่างเงี้ยก็ทำให้เรามีกำลังใจขึ้นได้แล้วบีมก็ทุกวันนี้หลังจากปรึกษาหมอบีมก็รู้จักเริ่มพูดกับคนอื่นคือปกติบีมเป็นคนที่มีปัญหาบีมจะเก็บเงียบคนเดียวแล้วก็ทุกข์อยู่คนเดียวแต่ว่าทุกวันนี้บีมก็มีน้องๆบีมก็มีคนที่บีมพูดคุยได้มีคุณหมอด้วยมันก็ดีขึ้นที่ได้ระบายอะไรออกไปบ้างครับ
ปี68มีสิ่งที่อยากทำอะไรคะ
68สิ่งที่อยากทำอยากให้มันดีกว่าปีนี้ครับปีนี้เหนื่อยมากจังเลยไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายใจแล้วก็หลายอย่างก็อยากปีหน้าก็จะตั้งธงให้มันดีแล้วไปไกลกว่าเดิมครับก็ขอให้อวยพรผมด้วยแล้วกันนะพี่ๆนะ
ว่าจะดี หวังว่าจะดีนะ
ครับต้องดีครับ
ขอให้มีความสุขนะ
ขอบพระคุณครับพี่มงขอบพระคุณครับพี่ๆ อย่าลืมโลกโลกวรจักรมาด้วยนะ
ได้